สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับช่องครอบครัวเกษตรพอเพียงอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูไมค์กันนะครับไมค์ที่ผมได้ใช้ทำคลิปต่างๆลงในช่องนะครับก่อนหน้านี้แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับที่ผมทำช่องมา ผมก็จะใช้ไมค์แบบมีสายนะครับตอนหลังมาก็จะซื้อตัวนี้มาแบบไร้สายก็คือ ยี่ห้อ Saramonic นะครับปัจจุบันนี้ก็จะใช้แบบนี้นี่คือกล้องที่ผมถ่ายประจำนะครับเป็นกล้อง Handycam ผมก็จะใช้ตัวรับสัญญาณของ Saramonic เนี่ยมาติดกับกล้องแบบนี้แล้วก็เสียบเข้าตัวกล้องนะคือทีนี้ขั้วนะครับขั้วในการเสียบก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย ขั้วตัวนี้ออกจากไมค์ใช่ไหมครับออกจากตัวรับสัญญาณเนี่ยนะ ออกงี้ คือตอนนี้ผมถอดไม่ได้เพราะว่าผมใช้อยู่ใช้ต่อเสียงอยู่นะฮะก็คือจะเสียบ จากตัวรับสัญญาณนะออกจากตัวรับสัญญาณเนี่ย มาเข้ากล้องถูกไหมครับทีนี้ขั้วจะเป็นแบบนี้ ท่านผู้ชมดูนะครับ ขั้วจะเป็นแบบนี้ ขั้วก็คือมี3ขีดนะครับตัวออกก็3ขีด1 2 3แล้วก็ ตัวออกจากตัวที่เสียบกับตัวรับสัญญาณก็แล้วกันนะ3ขีดแล้วก็ตัวนี้ไปเข้ากับกล้องก็3ขีดนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยก็ต้องเป็นโทรศัพท์รุ่นที่มีแจ็คก็เรียกว่าแจ็ค 3.5 นะตัวนี้ถ้าเป็นใช้กับโทรศัพท์ก็คือ3ขีดออกจากตัวรับสัญญาณของไมค์นะครับถ้าเป็นกล้องทั่วๆไปนี่3ขีด1 2 3แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็จะเป็น4นะครับ1 2 3 4คืออยากที่บอกว่าไมค์ตัวนี้ก็ ใช้กับโทรศัพท์ได้แต่ต้องเป็นโทรศัพท์ที่เป็นแบบเมื่อก่อนนะฮะปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะ เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยจะเป็น ก็เรียกว่า USB Type C นะครับจะเป็นแบบนี้ แล้วโทรศัพท์ของผมก็คือรุ่นนี้เดี๋ยวกล้องถ่ายดูนะครับตัวนี้จะเป็นนี่ครับ ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ด้วยนะเห็นไหมผมถ่ายอยู่ด้วยนะก็จะใช้ทุกวันนี้มันเป็นแนวตั้งด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ไปหมดละ โอเคนะครับเดี๋ยวอีกนิดนึง คือผมจะใช้ไมค์ตัวนี้ด้วยนะเป็นของ Boya นะครับ Boya ตัวนี้ก็ใช้อยู่นะก็ลักษณะเดียวกันกับ Saramonic นะครับซื้อมาเพื่อไว้สำรองกรณีที่ แบตเราไม่พอเงี้ยผมก็จะเลือก สลับใช้อยู่นะครับโอเคนะครับอันนี้คือมาพูดถึงเรื่องไมค์ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้แต่ปัญหาที่เจอก็คือมันไม่สามารถที่จะไปเสียบกับโทรศัพท์รุ่นปัจจุบันนี้ได้เลยบางตัวนะแต่จริงๆแล้วมันมีนะครับเดี๋ยวได้ดูนะครับ มันมีตัวแปลง นะ นี่เดี๋ยวไปดูนะครับนี่ฮะตัวแปลง นี้ก็คือ เอาสายเนี้ย สายของโทรศัพท์นะครับอันนี้คือเสียบกับโทรศัพท์ ตัวนี้ออกจากไมค์เดี๋ยวดูนะยกตัวอย่าง นะนี่ นี่เสียบกับตัวส่งสัญญาณนะอันนี้ไปเข้าโทรศัพท์แต่ว่าที่ปัญหาที่เจอก็คือบางทีไม่มีเสียงก็มีเสียง มันแปลกๆนะฮะบางทีมันเสียงมันยังไงไม่รู้มันกวนเยอะสายมันมีสัญญาณรบกวนเยอะนะฮะ ก็เลยไม่สามารถที่จะใช้งานได้เลยทำไมเหล่านี้ นะครับแต่จริงๆแล้วมันมีนะครับไอ้ตัวนี้มันมีขายนะ ก็เรียกว่าตรงรุ่นเลยหมายถึงว่าถ้าโทรศัพท์เรารุ่นอะไรเนี่ยเราไปหาซื้อได้นะครับตัวนี้มันมีขายแต่ราคา แลกกับราคาที่สูงนะครับวันนี้มีนะ ผมก็เลยตัดสินใจไปซื้อไมค์ ที่ใช้กับโทรศัพท์โดยเฉพาะเลยนะ นี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมใช้ไมค์ของ Saramonic ในการบันทึกเสียงอยู่ในขณะนี้นะครับ แต่ว่าต้องเก็บตัวนี้ก่อน ทีนี้มา พาท่านผู้ชมมาดู ไมค์ตัวหนึ่งที่ผมใช้กับโทรศัพท์ตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบนะครับเดี๋ยวจะ test ให้ดูนะ ตัวนี้เป็นไมค์ ยี่ห้อ TNW หรือว่า TNW นะครับ รุ่น A35 นะ รุ่น A35 เดี๋ยวจะให้ดูตัวใหม่ เคสอันนี้ตัวเคสนอกนะฮะเขาจะแถมตัวนี้มาด้วยไว้สำหรับ ใส่อุปกรณ์ไมค์นะครับ ตอนนี้เป็นถุงผ้าแบบรูดแบบนี้ กรณีเราเดินทางไปไหนอะไรไงเราเก็บใส่นี่ก็ได้เลย แล้วทีนี้ก็จะมาแบบนี้เป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะเห็นไหมครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัว สาย USB Type C น่าจะเป็น Type C นี่ครับ USB Type C ไว้สำหรับชาร์จเคสนี่คือเคสสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆนี่ครับ นี่อุปกรณ์ของเขานะครับที่ให้มา มีตัวนี้ตัวรับสัญญาณนะฮะเป็น USB Type C ตัวนี้เสียบเข้ากับตัวสับเลยนะครับจะไม่มีสายให้ยุ่งยากเลยนะชุดนี้เขาให้ไมค์มา2ตัว แล้วตัวนี้เขาก็มีพิเศษก็คือนี่ฮะ ตัวหนีบเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็สามารถถอดได้นะถ้าไม่ถอดก็คืออย่างนี้เดี๋ยวเสียบไปดู เนี่ยเสียบกระเป๋าเสื้อ เสียบตรงหน้าอกก็ได้หรืออย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นแม่เหล็กอย่างนี้แล้วก็ใส่ในข้างในเนี่ย มันจะดูเล็กลงเห็นไหมฮะ แล้วก็จะมี ตัวรับเสียง มี2ตัว2ตัว รับสัญญาณได้ดีขึ้นประมาณนั้นนะครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงตัวนี้นะครับตัวเคสเนี่ยนะฮะ มันจะมีคล้ายๆกับ power bank นะในนี้มันจะมีตัวแบตเตอรี่ในตัวนะเวลาเสียบชาร์จเดี๋ยวเราลองให้ดูนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะ เราก็เสียบ ตัวนี้คือจะใช้ตัวอะแดปเตอร์ที่ชาร์จโทรศัพท์อยู่นะฮะแต่ต้องเป็น หัวนะต้องเป็น USB Type C แบบนี้เนี่ยมันมีตัวด้านหลังใช่ไหมฮะมันจะมี ที่เสียบอยู่ เสียบปุ๊บมันก็ชาร์จ ตอนนี้มันจะขึ้นอยู่ไหม ขึ้นอยู่ 99% ตอนนี้คือ มันมีแบตเตอรี่เอาง่ายๆเลยกันแต่ว่าผมตอนนี้มันเต็มเป็นร้อยแล้วกันผมถอดนะ ถอดนะครับ ตอนนี้ถอดตัวชาร์จออกแล้ว ทีนี้เราก็มาขั้นตอนในการเก็บก็คือเก็บปกติแบบนี้เห็นไหมครับมันจะมีที่เก็บอยู่นะ มีช่องเสียบอยู่ แล้วก็ตรงนี้เราต้องลอกออกนะครับเป็นพลาสติกนะ ลอกออกเพราะมันมีขั้วชาร์จอยู่เห็นไหมฮะ นี่สองจุดนี้เพื่อที่จะไปสัมผัสกับตัวนี้มันจะมีอยู่ในเคสเห็นไหม นี่ครับมันมีอยู่ในเคส เป็นสีทองเหลืองอ่ะ แล้วเวลาชาร์จก็จะเป็นแบบนี้เราก็วางปกติ วางไว้ด้านนี้ลง ปุ๊บ มันจะขึ้นละชาร์จเห็นไหมครับตอนนี้ ผมชาร์จแค่ตัวเดียวเนี่ยมันวิ่งอยู่แล้วก็แบตเตอรี่ ที่ในเคสเนี่ย 99% ผมจะชาร์จทั้งสองตัวเลย เอาออกเนี้ยลอกออกเลยนะครับ ลอกออกแบบนี้แล้วก็ ปล่อยลงไป นี่มันจะขึ้น2ตัวไหมครับแต่ว่าตัวรับสัญญาณนะเห็นไหม รับสัญญาณเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้ไม่มีที่เสียบไม่มีตัวในนี้มันไม่มีที่มันชาร์จไม่ได้พูดง่ายๆมันชาร์จไม่ได้ เวลาชาร์จเราก็ต้องไปชาร์จกับ อะแดปเตอร์เสียบแบบนี้เลยปุ๊บ มันจะขึ้นจริงๆตอนนี้แสงผมไม่แน่ใจว่ามันเห็นไหม มันจะมีไฟกระพริบนะถ้ามันดับไปคือมันเต็มแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นสีเขียวหรือสีผมจำไม่ได้นะตอนนี้มันไม่ขึ้นเพราะว่ามันน่าจะเต็มอยู่นะฮะทีนี้เวลาเราถ่าย กับโทรศัพท์ใช่ไหมเราก็ไปเสียบกับโทรศัพท์ เราเสียบกับโทรศัพท์อยู่แล้วเราชาร์จไปด้วยได้ถ้าเกิดกรณีเรากลัวว่ามันจะหมดแบตนะฮะมันมีแบตในตัวนะครับตอนนี้ โอเคทีนี้เดี๋ยวมาขั้นตอนนี้เดี๋ยวจะมา test ให้ดูโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ตัวนี้เครื่องนี้มา นี่ฮะ โอเคนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เสียบไมค์นะฮะ ถ่ายอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะเสียบไมค์ โอเคนะครับนี่จะเสียบไมค์แล้วนะฮะ เสียบปุ๊บเอาละทีนี้ท่านผู้ชมดูนะสีฟ้านะ เห็นไหมมันขึ้นสีฟ้าตอนนี้แสงมันเยอะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่ครับมันจะขึ้น สีฟ้ากระพริบ นะครับ กระพริบนี่คือหมายถึง ตอนนี้ ยังไม่ได้เชื่อมต่อสัญญาณกับตัวส่งสัญญาณก็คือตัวใหม่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยว จะให้ดูนะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะลองเปิดไมค์ให้ดูนะครับ ทีนี้ถ้าเปิดไมค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดไปหาโทรศัพท์ที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ด้วยนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะวิธีขั้นตอนในการเปิดไมค์นะครับก็สวิตช์มันจะมีอยู่2ตัวถูกไหมครับ ตัวบนเป็นตัวเปิด กดแช่ไว้ กดแช่ไว้สัก2-3 วินะฮะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ มีสัญญาณขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ เป็นตัวบอกว่ามีการ ส่งสัญญาณนะครับแล้วก็มีการรับสัญญาณแล้วก็คือจะนิ่งปกติมันจะกระพริบด้วยนะ แล้วตัวนี้ เป็นตัว บอกว่าตอนนี้อยู่ในฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนนะ ตัดเสียงรบกวนคืออะไรตอนนี้เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดู แล้วอีกนิดหนึ่งเวลาเราเปิดไมค์ขึ้นมาแล้วนะเห็นไหมครับว่ามันจะมี กระพริบอยู่ด้านหนึ่ง เห็นไหมครับฝั่งนี้กระพริบอยู่เลยนะแต่ฝั่งนี้จะนิ่งแล้ว นี่คือสัญญาณจากไมค์ตัวนี้ เชื่อมต่อแล้วนะก็คือจะนิ่งสัญญาณจะนิ่ง ตัวนี้ยังกระพริบอยู่เลย ตอนนี้นะครับผมตัดภาพไปที่ตัวนี้เลยนะตอนนี้ใช้เสียงของไมค์ตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ1 2 3 4เดี๋ยวผมจะปิดไมค์จาก ตัวกล้องหลักนะฮะ ปิดไมค์นะครับเดี๋ยวกล้องตัดมานี่หน่อยนะ นี่นะครับตอนนี้ผมจะใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะ นี่ครับ กล้องใหญ่ถ่ายมานะตอนนี้จะใช้กับกล้องใหญ่อยู่นะครับผมจะปิดไมค์นั้นนะครับ นี่ เอาละทีนี้ตอนนี้ผมจะใช้ไมค์ตัวนี้อยู่ ได้ยินไหมครับ นี่ครับตอนนี้ใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะฮะ ทีนี้ในไมค์ตัวนี้มันมีฟังก์ชันอยู่ ฟังก์ชันตอนนี้ก็ที่ผมใช้อยู่คือตัดเสียงรบกวน คือวิธีการในการจะใช้ เปิดปิดเปิดตัดเสียงรบกวนก็คือตัวนี้กดหนึ่งครั้ง กดหนึ่งครั้งแล้วก็ไฟสัญญาณที่เป็นสีฟ้าในสัญญาณเสียงตัวนี้มันจะหายไป แล้วตอนนี้จะเป็นเสียงที่แบบว่า เสียงปกติเสียงไม่ได้ตัดเสียงรบกวนภายนอกเดี๋ยวผมจะหยุดพูดแล้วก็ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฟังนะครับว่ามันจะมีเสียงรบกวนภายนอกไหมยังไงไหม นี่ตอนนี้เสียงรบกวนเข้ามาเยอะมากเลยครับลูกชายก็เปิดคลิปอยู่ด้วยแล้วก็เสียงนกเสียงไก่เต็มไปหมดแต่ทีนี้ลองปิด ลองตัดเสียงรบกวนโดยการกดปุ่มล่างหนึ่งครั้ง จะมีขึ้นสีฟ้าขึ้นมา ตอนนี้เสียงรบกวนหายไปแล้ว แต่ตอนนี้นกไก่ลูกก็ยังเปิดปกติ แต่ทีนี้อย่างที่บอกครับว่าในการคือตัวผมเองนะฮะ ผมไม่ชอบ เสียงแบบนี้คือหมายถึงว่าเสียงที่เป็นตัดเสียงรบกวนนี่มันจะตัดเสียงของเราไปด้วยตัดเสียงของเราก็คือเสียงอาจจะออกมาไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ผมก็เลยเลือกใช้ฟังก์ชันปกติก็คือ ไม่ตัดเสียงรบกวนโอเคนะครับนี่ผมจะใช้ตัวนี้ตอนนี้จะใช้ โทรศัพท์ ถ่ายอยู่ ทำไมถึงต้องเลือกมาใช้ไมค์แบบนี้เพราะว่าทุกวันนี้นะครับมันจะมีการถ่ายแนวตั้งเยอะ แล้วกล้องใหญ่ของผมเนี่ยกล้องตัวโน้นนะฮะเดี๋ยวตากล้องถ่ายครับนะนี่ตัวนี้คือถ่ายแนวตั้งถ่ายได้ไหมถ่ายได้นะแต่ว่ามันก็ลำบากมากต้องไปนั่งพลิก ต้องไปนั่งพลิกในคอมด้วยนะ ถ้าเกิดถ่ายแนวนอนแล้วไปพลิกแนวตั้งยังงงมากนะก็คือ สรุปแล้วคือกล้องเหล่านี้ปัจจุบันนี้มันก็คงมีแล้วแหละที่ว่าสำหรับถ่ายแนวตั้งนะแต่ว่าตัวรุ่นนี้ที่ผมซื้อไว้เนี่ยมันยังไม่มี ตอนนี้เป็นโซนี่ Handycam นะโอเคเอามาดูกันต่อ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมกำลัง บันทึกอยู่กับ กล้องจากโทรศัพท์ก็คือกล้องนี้นะฮะกล้องโทรศัพท์ก็ใช้ไมค์ตัวนี้อยู่ นี่ครับ แต่ทีนี้ ในการใช้งานอย่างที่บอกนะครับว่าถ้ากรณีเราต้องการปิดไมค์นะ เราต้องการปิดเปิดตัว ตัดเสียงนะครับเราก็ต้องกดตัวนี้หนึ่งครั้งปุ๊บมันจะขึ้นสีฟ้า แถบสีฟ้าเป็นสีฟ้าตรงแถบเหมือนสัญญาณเสียงอะไรประมาณนั้นนะ กดอีกครั้งมันก็หายไป ถ้ากด2ครั้งนะครับ2ครั้งก็คือตัด ปิดเสียงเลยปิดเสียงไมค์เลยจะขึ้นสีฟ้าตรงบริเวณรูปไมค์แล้วก็มี ขีดทับนะฮะลองดูนะครับกด2ครั้ง ปุ๊บตอนนี้มาแล้วเมื่อกี้ผมพูดไปตั้งเยอะแยะนะฮะแต่ว่าไม่มีสัญญาณเสียงเพราะว่ามันถูกปิดอยู่ตอนนี้กลับมาใช้แล้วนะครับ โอเคนะครับจริงๆแล้วมันมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็เรียกว่าฟังก์ชัน Echo นะก็คือจะกดตัวนี้3ครั้ง ทีนี้ปรากฏ3ครั้งปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงสัญญาณที่ส่งสัญญาณเนี่ยนะครับที่เชื่อมต่อเนี่ยมันจะกระพริบช้าๆนะครับท่านผู้ชมดูนะเห็นไหมครับมันจะมีการกระพริบนะแต่มันกระพริบช้าๆตอนนี้ก็เป็นสัญญาณ Echo เดี๋ยวผมจะนับนะครับ1 2 3 4สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับโอเคนี่เป็นเสียงที่เป็น Echo นะครับทีนี้ขั้นตอนในการกดปิด Echo ก็คือ เอาตัวนี้ก็เลือกได้นะเลือกกดให้เป็นสัญญาณ Echo ที่เป็นสัญญาณตัดเสียงก็ได้ด้วยนะ กด1ครั้ง นี่ตัดเสียง รบกวนโดยการใช้โหมด Echo นะครับ ทีนี้กลับไปก่อนโหมดธรรมดากด1ครั้งปุ๊บ เป็นโหมด Echo เสียงไม่ตัดเสียงไม่ตัดเสียงรบกวนนะครับทีนี้ผมจะตัดกลับไปสัญญาณเดิมก็คือสัญญาณปกติก็กด3ครั้งต่อเนื่อง สัญญาณ ขึ้นมาปกติแล้วตอนนี้เสียง Echo ถูกตัดไปแล้วนะครับ นี่คือการฟังก์ชันการใช้งานนะ อย่างที่บอกครับตัวนี้ก็ ติดเสื้อได้เลยเดี๋ยวผมจะลองมาติดเสื้อนะครับ นี่ตอนนี้ผมติดกับเสื้อแล้ว แล้วผมจะทดลองเดินไปนะก็บอกว่ารับสัญญาณได้ 20 เมตรหรือเปล่าเนี่ยจำไม่ได้นะครับตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะลองให้ดูว่า ถึง 20 เมตรไหมนะครับจริงๆแล้วในการถ่าย ปกตินะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเดินไกลขนาดนั้นหรอกเวลาทำคลิปเนี่ยเราก็อยู่น่าจะห่างจากกล้องไม่เกิน 5 เมตรนะถ้าเกินจากนั้นถือว่าไกลมากแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปทดสอบหน้าบ้านให้ดูนะครับตามมาดูครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ คืออยากจะบอกท่านผู้ชมว่าปกติแล้วนะครับถ้าเราไม่มีไมค์แบบนี้นะฮะ เราก็จะใช้ไมค์ที่ติดมากับตัวโทรศัพท์หรือว่าตัวกล้องนะครับ ทีนี้เวลาเราถ่ายใกล้ๆอย่างเช่นเราถือถ่ายไลฟ์สดเองถือเองพูดไปอะไรพวกนี้มันก็โอเคเพราะว่าไมค์โทรศัพท์กับปากเราเนี่ยมันอยู่ใกล้กันนะครับ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าผมยืนระยะสมมติว่าตัวแบบอยู่ระยะห่าง5 เมตรนะครับก็ประมาณนี้ประมาณ5 เมตร4 เมตร5 เมตร ก็เสียงก็จะเบามากนะครับเสียงเบาลง ยิ่งไกลไปอีกนะฮะยิ่งถอยไกลไปอีกอย่างเงี้ย นี่นะฮะ ระยะ10 เมตรไปแล้วนะฮะเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงจากแบบเลยนะถ่ายคลิปไปก็ไม่สมบูรณ์ นะครับถ้าเกิดว่าเราไปยืนใกล้อย่างเงี้ยได้อยู่นะถ้าเกิดเรายืนไกลแบบนั้นนะครับคลิปที่เราถ่ายไปก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ผมก็เลยไปหาซื้อ ตัวนี้มาเพื่อที่จะมาใช้กับโทรศัพท์แต่จริงๆแล้วเหมือนผมเนี่ยผมมีกล้องใหญ่อยู่แต่ส่วนใหญ่แล้วปัจจุบันนี้จะมีแนวตั้งถูกไหมครับแนวตั้งเนี่ยเราส่วนใหญ่จะใช้โทรศัพท์นะครับ โอเคนะครับทีนี้ผมจะลองมาเสียบ ไมค์กับโทรศัพท์นะครับแต่ทีนี้อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า เวลาเราเสียบไมค์กับโทรศัพท์นะครับเราต้องปิดระบบก่อนนะครับคือตัดที่ถ่ายอยู่เนี่ยต้องตัดก่อนนะครับตัดไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดนะครับมันจะทำให้สัญญาณเสียงเนี่ยไม่เข้าไปนะครับ ทีนี้ผมเสียบไปแล้วนะครับเราต้องกด record ใหม่นะครับ กด record ใหม่มันจะขึ้นครับว่า เมื่อกี้มันจะบอกว่าบันทึกเสียงด้วย ไมค์ USB ก็คือไมค์ที่เราเสียบเข้าไปนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมเสียบไปแล้วนะฮะตอนนี้กำลังถ่ายอยู่กับกล้องตัวนี้นะครับกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ไมค์เนี่ยนะครับเวลาเราเสียบปุ๊บเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่า มันจะขึ้นแบบนี้ก็คือสัญญาณตัวนี้มันจะนิ่ง แล้วที่ตัวรับสัญญาณนะถ่ายเดี๋ยว นี่ครับ ตัวรับสัญญาณนี่มันจะมีกระพริบอยู่อันเห็นไหม ตรงที่กระพริบนี่คือยังไม่ได้เสียบไมค์นะครับตัวนี้เสียบไมค์แล้วมันจะนิ่ง แล้วตัวนี้ เห็นไหมครับว่าตัวที่เป็นรูปสัญญาณเนี่ยมันจะขึ้นสีฟ้า ตัวนี้มันเป็นตัวตัด สัญญาณรบกวนภายนอกนะครับทีนี้เราจะวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบด้วยการ ปิดเสียง ตัวนี้ปิดเสียงที่ตัดระบบเสียงรบกวนภายนอกออกโดยการใช้เสียง ปกตินะครับ โอเคนะครับทีนี้มาทดสอบกันเมื่อกี้ระยะ ตอนนี้ ผมยืนในระยะ ประมาณ5 เมตรด้วยการใช้ ไมค์ TNW รุ่น A35 ตัวนี้นะครับ นี่ครับระยะ5 เมตรนะครับผมจะถอยไปอีกนะครับ ผมจะถอยมาในระยะ10 เมตรนะครับ เห็นนะครับ ประมาณนี้ นี่คือ10 เมตรนะครับเดี๋ยวจะลองหันหลังดูนะครับว่ามันยังรับสัญญาณได้อยู่ไหมนะครับ จะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือหันหลังให้ เอาละครับอันนี้หันหน้าให้กล้องส่วนใหญ่แล้วนะครับ ในการ ใช้งานของตัวรับสัญญาณตัวส่งสัญญาณรับสัญญาณเนี่ยนะครับ ถ้าหากมีสิ่งกีดขวางอยู่เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ผมจะถอยไป ในระยะ 20 เมตรเลยนะครับเพราะว่าเขาเคลมว่า ไมค์ตัวนี้รับส่งสัญญาณได้ในระยะ 20 เมตรนะครับ ไม่เกิน 20 เมตร นี่ครับคือสัญญาณ นี่คือระยะ 20 เมตรตามที่เขาเคลมมานะครับ ผมจะทดลองหันหลังให้นะฮะ ไม่รู้ได้ยิน เมื่อสักครู่ไม่ทราบว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนที่ผมหันหลังให้นะแต่ตอนนี้ผมจะเดินกลับไปนะครับ จะเดินกลับไปที่ระยะ 5 เมตร ตอนนี้ผมยืนอยู่ในระยะประมาณ4 เมตร 5 เมตรนะครับ จริงๆแล้วนะครับในการถ่ายคลิปเนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปยืนไกลขนาดนั้นระยะจากตัวผู้ถ่ายกับตัวแบบนะไม่ต้องไกลขนาดนั้นหรอก แต่ในบางเวลาบางสถานการณ์เราต้องยืนไกลได้แต่จริงๆแล้วทั่วไปแล้วไม่ถึงขนาดนั้นนะครับระยะประมาณ5 เมตร 10 เมตรก็ถือว่าไกลแล้วนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ ไม่จำเป็นต้องถึง20 เมตรเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะตอนที่ผมหันหลังให้เนี่ย ว่ามันจะ มีการตัดสัญญาณเสียงไหมหรือว่ามันหลุดไปไหมนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจพวกไมค์ตัวที่ผมพูดถึงในคลิปนี้นะครับผมก็จะเอาลิงก์มาแนบไว้ตรงด้านล่างซ้ายของจอนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปคลิกดู ไปดูว่าเราจะใช้แบบไหนยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ